คำพูด10 คำทำไมพี่ไม่รักโมเหมือนที่โมรัก ไม่ต้องตกใจนะคะทุกคนอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง จะมาเป็นช่วงๆระหว่างปู่ท้าวเวสสุวรรณและพี่โม ปู่จะอนุญาตให้พี่โมมาเป็นช่วงๆนิดเดียว เพราะว่าเขากลัวหนึ่งไม่ไหว ไปต่อนะ ทีนี้จะไม่ช้าแล้วนะคะไปต่อยาวๆ
สุดขนลุกฝากคำพูดถึงกระติก10 คำ วินาทีที่แตงโม นิดาเข้าสิงหนึ่งบางปู ต้องบอกว่าทำเอาขนลุกไปตามๆกัน เมื่อวินาทีแตงโม นิดานั้นได้ร้องไห้โฮ เข้าสิงหนึ่งบางปู ก่อนฝากคำพูดถึงผู้จัดการส่วนตัวอย่างกระติก10 คำ เป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสังคม เมื่อแตงโม นิดาเกิดอุบัติเหตุ พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยพบร่างของสาวแตงโม อยู่ฝั่งตรงข้ามกับท่าน้ำพิบูลสงคราม โดยสภาพสวมใส่ชุดสีขาว สภาพนอนคว่ำหน้า โดยเหตุการณ์เสียชีวิตของแตงโมในครั้งนี้ สังคมก็ยังตั้งข้อสงสัยถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่ดูไม่โปร่งใส ในขณะที่เหล่าแฟนคลับก็ได้แห่วางช่อดอกไม้อาลัยแตงโม ที่ท่าพิบูลสงคราม1เป็นครั้งสุดท้าย ต้องบอกว่าทำเอาขนลุกตามๆกัน เมื่อวินาทีแตงโม นิดานั้นได้ร้องไห้ เข้าสิงหนึ่งบางปู ก่อนฝากคำพูดถึงผู้จัดการส่วนตัวอย่างกระติก10 คำ โดยหนึ่งบางปูนั้นได้กล่าวขณะเปิดไพ่ว่าหนึ่งพูดได้ครึ่งเดียวนะคะทุกคน อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งโดนจับ มีกี่คนอยู่บนเรือ ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างมีกี่คน ตอนนี้มือกูเย็นมาก 6 คนไม่ใช่นะพี่โม มันมีอีก2คนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เมื่อไพ่ใบต่อมาความรู้สึกที่เขาสื่อหนึ่ง คือทำไมรู้สึกแบบเสียใจ โมเสียใจกับทุกคน จากนั้นเปิดไพ่มาก็กล่าวว่า เอาไวน์ให้หนูกินค่ะ พี่คนขับหลงรักหนูก็ไม่บอกนะคะ พี่คนขับ ต่อไปมันรับกันเป็นต่อเลยนี่หว่า จากนั้นเปิดไพ่ต่อก็เจอภาพสมบัติกับเด็ก ก่อนกล่าวว่านิทานเรื่องนี้จะมีความยุติธรรมนะคะ แต่เรื่องนี้น่ากลัวว่ะ ไม่กล้าพูดเกี่ยวกับกฎหมาย ก่อนที่มีช่วงหนึ่งสั้นๆ แตงโม นิดานั้นได้เข้าสิงหนึ่งบางปู และได้กล่าวว่ามีหนึ่งคนที่กำความลับไว้คนเดียว เขากำความลับไว้คนเดียว จากนั้นหนึ่งบางปูก็ร้องไห้ คำพูด10 คำคือ ทำไมพี่ไม่รักโมเหมือนที่โมรักพี่ ไม่ต้องตกใจนะคะทุกคน อันนี้หนึ่งมันจะเป็นช่วงๆ ระหว่างปู่ท้าวเวสสุวรรณและพี่โม ปู่จะอนุญาตให้พี่โมมาเป็นช่วงๆนิดเดียว เพราะว่าเขากลัวหนึ่งไม่ไหว ทั้งนี้ความเชื่อขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนบุคคล